สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังนะคะวิดีโอนี้อยู่เนาะค่ะวันนี้ก็พบกับเต็นท์รถ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่มองหารถนะคะกระบะเกียร์ออโต้วันนี้เข้ามาแล้วนะคะ และที่สำคัญนะนี่อยู่กับแบรนด์อีซูซุด้วยนะคะเป็นใครที่ตามหาอยู่เนาะอยากจะได้กระบะเกียร์ออโต้นี้ที่ร้าน เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ เรามีทั้งโตโยต้ามีทั้งอีซูซุนะคะแต่วันนี้นำเสนออีซูซุนะคะและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เน้นประหยัดน้ำมันสภาพนี่บอกเลยกริปจริงๆขับไปเนี่ยหล่อเลยไม่ต้องไปทำอะไรนะปีใหม่ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะเดือนหน้าปีใหม่แล้วมองหารถกลับบ้านนะคะที่ใช้เงินดาวน้อยนะคะลูกค้าขาย้ำนะใช้เงินดาวน้อยเรียกได้ว่านะคะไม่ต้องใช้เงินดาวเลยแหละนะคะก็ออกรถคันนี้ได้นะคะเพราะว่าทาง เอ็ม ซี เก้าเก้า เขามีโปรโมชั่นออกรถแค่เก้าบาทนะคะเก้าบาทได้จริงค่ะไม่จกตานะคะพี่ๆขานะคะเก้าบาทได้จริงไม่จกตาแน่นอนนะคะและที่สำคัญค่ะราคาคันนี้โอ้โหบอกเลยนะอยากจะร้องว้าวจริงๆนะได้ฟังราคาเพราะว่า เอ็ม ซี เก้าเก้า ของเราขายราคามิตรภาพค่ะนะคะในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะตัวนี้กระบะเกียร์ออโต้นะพี่ๆนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วที่สำคัญเป็นแบรนด์ของ Isuzu ด้วยนะคะกับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในพร้อมๆกันเลยค่ะนี่ แต่แท้ๆนี่ค่ะเปิดออกมานี่แหม ยังไม่ได้เข้ามาภายในเนี่ยกลิ่นยังหอมใหม่กลิ่นหอมใหม่กลิ่นของใหม่กลิ่นของเจ๊กโอ้ยมันหอมจริงๆนะและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมนี่ดูภายในสิโอ้โหสะอาดสะอ้านมากเลยเนี่ยเบาะยังแน่นอยู่เลยปกตินะเป็นเบาะผ้านี่ต้องทำความสะอาดดูแลรักษาค่อนข้างจะยากนิดนึงนะเบาะผ้าแต่ว่าดีเลยเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากเลยนี่ค่ะคันนี้สภาพยังใหม่ยังกิฟอยู่เลยเพราะว่าเป็นรถมือเดียวออกห้างเออใช้แค่มือเดียวออกห้างเท่านั้นนะคะพี่พี่ขาอยากจะได้คันนี้นะคะ ร้านอยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีค่ะบุ๊กโซวงเซอร์วิสมีนะคะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power เนี่ยกระบะเกียร์ออโต้นั่นเองแล้วที่สำคัญค่ะโอ้โห นะเลขไมล์คันนี้เขาวิ่งมาน้อยมากนะคะเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด กิโลโอ้โหอยากได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า คันนี้ใช้โปรเก้าบาทได้เลยนะคะค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดสิบสี่ งวดเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องรถกัน หนึ่งจุดเก้า เน้นประหยัดน้ำมันเนาะนะคะเน้นประหยัดน้ำมันคันนี้สวยจริงๆนะดูสภาพห้องเครื่องสิโอ้โห นะซูมไปที่ไหนนะคะจะมุมไหนมุมซ้ายมุมขวาโอ้โหด้านนงด้านหน้านี่กริบจริงๆนะคะเพราะว่านะทาง เอ็ม ซี เก้าเก้า ของเราเนี่ยค่ะคัดรถจริงๆค่ะพี่ๆค่ะไม่คัดไม่ได้สภาพอย่างนี้นะไม่คัดไม่ได้สภาพอย่างนี้นะคะนี่เลยเราคัดมาให้ใครคัดมาให้พี่ๆทุกท่านนั่นแหละ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ